ขวดน้ำทั้งหลายอย่าลืมเอากลับไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวสลายตัวขยะมันเต็มท้องถนนอายแขกบ้านแขกเมือง นางรำจ๋า ท่านผู้มีเกียรติที่จะไปชมคุณแอนอรดี ท่านอย่าไปแย่งที่นางรำนะ นางรำจ๋า ต่อสองเพลงต่อจากนี้ไปจัดเต็ม ทราบมาว่า แมวมอง ของวงคุณแอนอรดีจะหาแดนเซอร์เข้าวง ไม่จำกัดอายุ ตั้งแต่แรกเกิดยัน 95 ดังนั้นท่านกรุณาโชว์สเต็ปของท่านให้เต็มที่ท่านผู้ชมครับกรุณาอย่าเข้าไปเวทีตรงนั้นนะครับเราจะเริ่มของเราแล้ว นางรำจ๋าพร้อมไหม พร้อมเยี่ยม ทำให้เขาเห็น ว่าการปลดปล่อยของเราคืออะไร 5 4ไม่ต้องการระเบียบแล้วลุยเต็มที่ 3 2 1 ลุย จ้า เต็มที่ ถ้ามันจะผิดก็ช่างมันเถอะ
สาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน หรือเป็นไฟอ่อนแก่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันว่าจะมีชายใดไหมได้ต้องการจะมีชายใดไหมได้ต้องการเมื่อตอนน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเขาก็ไปทำนาคำแรงมาเงาหอย เขาว่าน้องเป็นลาวคนสาวอีสานใจมันลอยจงเอ็นดู นะได้เลยจงปราณีน้องแน่จักหน่อยฮักน้องบ่อยๆแล้วน้องก็ลอยดีใจ ใจเย็นเด้อน้องมีอยู่ ด้วยยังดวงใจ ที่มองน้องไป สาวอีสานมองเมื่อนอนละ
ท่านผู้ชมเต้นได้นะ
ลอยคอย
ท่านผู้ชมเต้นได้ ลุยเลย
บ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังไง คอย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 จนนายคิดแทงแน่นายหรืออายอยากมาแล้ว
เต็มที่ไปเลย
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องไปต่ำหากจะดำก็ดำแต่ สาวอีสานมองเมื่อน้องละเมอคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจากบ่อยากมามันหมายคอยแรงปีน้องนี้ยังลายคอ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 ยจนนายที่แรงแน่นายหรืออายอยากมาแล้ว
เยี่ยม กลับไปให้แฟนที่บ้านทายาหมองให้ ส่งท้ายกันเลย จ้ะ ท่านผู้ชมรำด้วยได้นะครับ
ไป ทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามกะไร ยิ้มละไมหัวใจหนุ่มหมอลำเจ้าผ่องพรรณนวลเหมือนจันทร์ยาม เรือนผมงามเบิกบานหน้าแล โอ ลานะโอลาเนนวลเนย เคยมาขอนแก่นคลอเสียงแคนตะแลนแตร แตร แลนแตรแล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 แตรแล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 แตรแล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 แตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้น งามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเธอน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคน วอนเอานะแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย โอ ลานะโอลาเนนวลเนยค่อยเคยมาขอนแก่นคลอเสียงแคนตะแล แตร แตร แตรแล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 แตรแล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 แตรแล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 แตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้น งามเหลือเนื้อเย็นพักแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเธอน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคน ให้ วอนเว้านะแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย โอ ลานาโอลาเนนวลเอ๋ยโอลาเน
ปรบมือให้หน่อย ปีหน้า ขอเปลี่ยนลำดับเพลง เพลงที่5เนี่ยให้เป็นเพลงที่4แล้วก็ไปปลดปล่อยสุดท้ายเอาเพลงที่5ดีมะ เพลงที่4กำลังมันๆเลยพอเพลงที่5มามัน drop ไปเลย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของหัวใจทองคำของนางรำของพวกเราชาวขอนแก่นจากทุกอำเภอในจังหวัดขอนแก่น ถ้าหากว่าเราจะขอบคุณได้ขอเชิญพวกเราปรบมือให้กับนางรำกว่า 45,000 คนครับ หัวใจยอดเยี่ยมมาก พรุ่งนี้มีขบวนแห่เทศกาลไหม ช่วงเย็นขบวนจะเริ่มต้นที่หน้าโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ท่านผู้มีเกียรติกรุณาท่านผู้ใดมีเวลาไปให้กำลังใจขบวนแห่ทราบว่าปีนี้ท่านผู้ว่าจัดเต็มนะครับขบวนแห่ยิ่งใหญ่ที่สุดกว่าทุกปี แล้ววันนี้จากวันนี้เป็นต้นไปใครอัปโหลดรูปของท่าน อ๋อมีเด็กหลงเอาขึ้นมาบนเวที ใครลืมลูกลืมหลานตัวเอง มารับบนเวทีนี้ได้ เด็กน้อยรออยู่ด้านล่างแล้วไม่ขึ้นไม่ต้องขึ้นนะครับอยู่ด้านข้างเวทีใครลูกหลานหลงนะครับมารับอยู่ด้านข้างเป็นเด็กผู้หญิงในชุดเสื้อ ขาวเหลืองนะครับ ท่านผู้ใดที่อัปโหลดรูปแล้ว กรุณาติดแฮชแท็ก อีสานมีดีแฮชแท็กอีสานมีดีหรือแฮชแท็กม่วนถึงแก่น อัปโหลดรูปของท่านแล้วติดแฮชแท็กอีสานมีดี แฮชแท็กม่วนถึงแก่น เพราะนี่เป็นแฮชแท็กที่เราใช้ในงานเทศกาลไหมในครั้งนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของเมืองขอนแก่น และท้ายนี้ขอความกรุณาอย่าลืมเก็บขวดน้ำเก็บขยะไปด้วยนะครับ อย่าให้ปรากฏอยู่บนท้องถนนหลังจาก เราเลิกกิจกรรมนี้ และจะเปิดถนนอีกภายใน 15 นาที ให้เวลาถ่ายรูปเต็มที่ อีก 15 นาที แจ้งไปยัง